อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์นะครับจากประเทศลาวนะครับ ซึ่งวันนี้แปลกใจมากเลยครับ เป็นข้าวไก่น้อยนะครับ วันนี้ก็เจอทางคุณแม็กซ์นะครับ คุณแม็กซ์ก็จะเป็นตัวแทนที่อยากจะมาแนะนำเรื่องข้าวไก่น้อยนะข้าวไก่น้อยนี่ยังไงครับ
สบายดีข้าวไก่น้อยครับสังเกตครับเม็ดเขาเนี่ยจะกลมๆเล็ก
อ่า ครับ อ่า
ๆ เหมือนลูกเจี๊ยบครับ ก็เลยเป็นที่มาของว่าชื่อข้าวไก่น้อยนะครับ ปีหนึ่งปลูกได้ไม่เยอะ เพราะว่าต้องปลูกอยู่พื้นที่สูง
อ๋อ อ๋อครับ
นะครับ ตัวนี้เป็นข้าวออแกนิกนะครับ เวลาเรานึ่งออกมาเนี่ยก็จะคล้ายๆกับข้าวเหนียว
อืม อืม อืม
ข้าวของญี่ปุ่น เหมือนข้าวซูชิเลย
อ๋อครับ
แต่ว่าจะเป็นเป็นข้าวเหนียวเฉยๆแล้วก็เวลา
อืม
texture เนี่ยก็จะไม่ไม่เละ
อืม
และไม่ไม่ไม่แข็งเกินไป
อืมครับ
นะครับมันก็จะร้อนกรุบๆสู้ปากเวลาเรากินกับข้าวเหนียวหมูปิ้งอะไรเงี้ยครับก็จะค่อนข้างแบบป๊อปมาก
อ๋อ อ๋อครับนอกจากข้าวไก่น้อยแล้วมีข้าวอะไรครับ
นะครับ จริงๆเรามีข้าวเราก็เอาพยายามเอาข้าวที่เป็นค่อนข้าง niche มานิดนึงแล้วเอาพวกข้าวก่ำ
อืมครับ ข้าวก่ำ
ก่ำบ้าน
ก่ำบ้านนะครับ
ใช่เป็นก่ำก่ำท้องถิ่นนะครับ มันก็จะไม่ได้ดำร้อยอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีผสมด้วย
อ๋อ
อันนี้เป็นออร์แกนิกหมดเลย
ออร์แกนิกครับ
เราไม่ได้ยิงสีจริง ๆ เรายิงสีออกได้
อ๋อครับ
นะฮะแต่เราเราทำเป็นออร์แกนิกได้
อ๋อ
นะครับ ตัวนี้แล้วก็เป็นข้าวสามสีสำหรับ
ข้าวสามสีนะครับอันนี้เป็นข้าวสามสี
สำหรับคนที่เป็นโรคคลาสสิกก็คือโรคเบาหวานความดันอะไรเงี้ยครับที่พยายามหลีกเลี่ยงข้าวขาวเงี้ยก็จะเป็นข้าวประเภทนี้ครับ
เบาหวานความดันหัวใจนะครับ อ๋ออันนี้ก็จะมีสารอาหารครบถ้วนนะครับ
ใช่ครับมีไฟเบอร์สูง
นะครับอันนี้ก็ ปลูกนะครับที่ประเทศประเทศลาวเลยนะครับแล้วก็ทำการเอ่อแพคเกจิ้งออกมาเป็นสินค้านะครับแบบนี้เลยนะครับ
ลาว ใช่ครับ ครับ สู่สวรรค์นะครับ
อ่านะครับโดย
นี่เป็นตัวอย่าง
อ่าจากนี้ที่นี่นะครับ
กิรติครับ
อ่าปกตินะครับเดี๋ยวยังไงตัวนำบัตรตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปไว้ให้นะครับสำหรับนะครับผู้ประกอบการที่เห็นแล้วนะครับเอ่อแล้วก็อยากจะสนใจนะครับอยากจะเอาข้าวตรงนี้นะครับเอาไปนะครับสำหรับบริโภคหรือเอาไปก็เรียกว่าค้าขายทางด้านธุรกิจนะครับไปประกอบอาหารนะครับก็จะให้นะครับเป็นคอนแทคตรงนี้ไว้นะครับนะครับ
ครับ
ก็วันนี้ก็นะครับขอบคุณทางคุณแม็กซ์มากนะครับครับครับ
ขอบคุณนะครับ ครับผมจริง ๆ เนี่ย ถ้าถ้าเป็นในธีมของการตลาดสายมู ก็เอาไปปลุกเสกได้นะครับ
อ่า อ๋อปลุกเสกนะครับโอเคได้ครับเอาไปไล่ไล่ในไล่ผีแต่ไล่ผีก็จะมีข้าวหนึ่งครับข้าวเปลือก
เพิ่ม value แล้ว ใช่ครับอ๋อเป็นข้าวเปลือกใช่ครับไม่ได้ใช้ข้าวสารนะครับ
<laughs> ครับข้าวเปลือก มันข้าวเปลือกจะถูกหน่อยครับ
อ๋อ อ๋อ
<laughs> ครับโอเคครับ
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ